ที่ไม่มีอะไรเลยต้องเผชิญกับความจริงอันน่าตกใจที่เขาไม่เคยคิดมาก่อน เขาคือใคร และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เขาได้เรียนรู้ถึงความหมายของครอบครัวอย่างแท้จริงได้อย่างไร ติดตามการเดินทางสุดช็อกและเปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ที่คุณไม่อาจคาดเดาได้ นี่คือเรื่องราวที่คุณไม่ควรพลาด ภาษาไทย ช่างก่อสร้างเลี้ยงเด็กพิการโดยไม่รู้ว่าเขาคือลูกของมหาเศรษฐี แสงแดดส่องลอดผ่านรอยแตกร้าวของหลังคากระเบื้อง กลิ่นปูนแห้งตะลบอบอวนไปทั่วบริเวณ เสียงเครื่องตัดเหล็กดังแสบแก้วหู ภายใต้เงามืดของอาคารก่อสร้างสูง3 ชั้น มีร่างเล็กๆนั่งเงียบอยู่ข้างถังซีเมนต์ เด็กชายขาอ่อนแรงผิวซีดในตาเหม่อลอย ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหน ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นพ่อแม่ของเขา แต่สำหรับสมชาย ช่างก่อสร้างวัย40เขาไม่ตั้งคำถามเหล่านั้น มือกร้านของสมชายตักข้าวคลุกปลากระป๋องจากกล่องข้าวของตัวเอง เขาค่อยๆป้อนให้เด็กชาย ทุกคำที่เด็กกลืนลงไปสมชายรู้สึกเหมือนป้อนชีวิตให้เขา กินเยอะๆจะได้แข็งแรง สมชายพูดเบาๆด้วยเสียงแหบ เด็กเงยหน้ามองดวงตาสั่นไหวเหมือนจะจำอะไรได้ รอบตัวเงียบลงทันที เสียงลมพัดผ่านเศษไม้ปลิวกระทบผนังเป็นระยะ ในช่วงบ่ายของวันนั้นรถหรูสีดำเงาวับขับเข้ามาในไซต์งาน ชายในชุดสูทลงจากรถดวงหน้าเย็นชาแต่แฝงความเร่งรีบ เขาชี้มาที่เด็กชาย นั่นเขาใช่ไหม ชายคนนั้นถามเสียงสั่น สมชายยืนขึ้นพลางมองหน้าคนแปลกหน้าด้วยความระแวง เขาคือลูกชายของผม ประโยคนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดใส่ใจสมชายทันที กลิ่นปูนกลิ่นเหงื่อและกลิ่นข้าวปลากระป๋องหายไปในพริบตา เสียงในหัวของสมชายเงียบงัน หัวใจเขาเต้นแรงราวกับจะระเบิด เขานึกย้อนถึงทุกคำที่เคยพูดกับเด็ก ทุกคำล้วนมาจากใจล้วนไร้เงื่อนไข คุณพูดว่าลูกชาย สมชายถามช้าๆดวงตาจับจ้อง ชายในชุดสูทพยักหน้าน้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่อาย เขาเล่าว่าเด็กถูกลักพาตัวไปเมื่อ3 ปีก่อน ตำรวจไม่เคยตามเจอ แต่วันนี้เขาเจอลูกในไซต์งานสกปรก นั่งข้างชายช่างก่อสร้างผู้นี้ สมชายรู้สึกเหมือนพื้นโลกเบื้องใต้กำลังถล่ม มือเขาสั่นเทาน้ำตาซึม เขาไม่รู้ว่าควรดีใจหรือเจ็บปวด เขารู้แค่ว่าเขากำลังจะต้องเสียบางสิ่งที่เขารัก เสียงเครื่องตัดเหล็กเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง กลบเสียงในหัวสมชายอย่างโหดร้าย สมชายหันไปมองเด็กชายอีกครั้ง แววตาของเด็กมีทั้งความสับสนและความหวาดกลัว เขาเอื้อมมือไปจับมือเล็กๆนั้นไว้แน่น พ่อคนนี้ไม่ใช่พ่อที่หนูรู้จัก เด็กพูดเสียงเบา คำพูดนั้นแทงลึกลงในหัวใจของชายทั้งสอง ชายในชุดสูทชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินเข้ามาใกล้พลางคุกเข่าลง หนูจำพ่อไม่ได้จริงๆเหรอ เด็กชายมองใบหน้าเรียบเฉียบของชายผู้นั้น แล้วส่ายหน้าอย่างช้า หาหะ สมชายยังคงจับมือเด็กไว้ เขาไม่อยากปล่อย แม้รู้ดีว่าไม่ใช่ลูกของเขา แต่ในทุกวันที่เด็กคนนี้นั่งกินข้าวกับเขา มันคือความสุขเล็กๆที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อนในชีวิต ชายในชุดสูทยื่นซองเงินหนาๆให้สมชาย นี่สำหรับความช่วยเหลือของคุณ สมชายมองซองนั้นอย่างเงียบงัน เขาไม่รับไม่พูดอะไร เพียงแค่หันไปกอดเด็กไว้แน่น แสงแดดยามเย็นเริ่มส่องเข้ามาตรงหน้าพอดี เงาของเขาสองคนทอดยาวบนพื้นปูนแตก ชายในชุดสูทยืนมองภาพนั้นด้วยแววตาซับซ้อน ไม่มีใครพูดอะไรต่อ ความเงียบงันปกคลุมพื้นที่ทั้งหมด จนกระทั่งเด็กชายพูดขึ้นมาเบา หาหะ หนูไม่อยากไปกับเขา หนูอยากอยู่กับลุง เสียงนั้นเปราะบางแต่ชัดเจน ชายในชุดสูทกัดฟันแน่น ใบหน้าที่เคยเคร่งขรึมเริ่มบิดเบี้ยวด้วยอารมณ์อัดแน่น เขาเป็นลูกของฉัน เสียงตะโกนนั้นทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง นกที่เกาะบนโครงเหล็กบินกระพือหนีอย่างตื่นตกใจ สมชายยังคงกอดเด็กไว้แน่น หัวใจเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ เขารู้ว่าอีกไม่กี่วินาทีต่อจากนี้ ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงลมหายใจของเด็กชายเริ่มสะอื้นเบา หาหะ มือเล็กๆกำเสื้อสมชายแน่นขึ้น เหมือนกลัวว่าจะถูกพรากไป ดวงตาของสมชายแดงก่ำเขาก้มลงจูบหน้าผากเด็ก ลุงไม่มีสิทธิ์ห้ามหนูไปแต่ลุงรักหนูนะ คำพูดนั้นหลุดออกมาช้าๆราวกับมันหนักเกินจะพูด ชายในชุดสูทยืนตัวแข็งใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธและเจ็บปวด เขามองลูกของตนเองแต่กลับรู้สึกเหมือนมองคนแปลกหน้า ทำไมลูกถึงเลือกคนแปลกหน้าแทนพ่อแท้ๆเขาพึมพำ เสียงนั้นเบาแต่เต็มไปด้วยพิษร้าย สมชายเงยหน้าขึ้นดวงตาสบกับชายผู้นั้น บางทีการเป็นพ่อไม่ได้แปลว่าต้องมีสายเลือดเดียวกัน คำพูดนั้นเหมือนตบหน้าชายชุดสูทอย่างแรง เขาเดินเข้าไปคว้าแขนเด็กชาย กลับบ้านกับพ่อเดี๋ยวนี้ เด็กชายกรีดร้องเสียงหลง ไม่ หนูไม่ไป แรงดึงของผู้เป็นพ่อทำให้เด็กตัวเล็กเซตลา สมชายผวาเข้ามาขวางทันที มือทั้งสองฝ่ายกระชากกันไปมา เสียงกรีดร้องของเด็กดังสะท้อนในพื้นที่ปูนเปลือย คนงานหลายคนเริ่มวิ่งเข้ามามุงดู ฝุ่นซีเมนต์ฟุ้งขึ้นในอากาศกลบทุกเสียงรอบข้าง และทันใดนั้น เสียงกรอบดังขึ้นอย่างน่าสะพรึง พื้นไม้ที่รองอยู่ตรงกลางไซต์งานทรุดตัวลงอย่างไม่ทันตั้งตัว ร่างของเด็กชายล้มลงไปก่อน สมชายกระโจนตามทันทีโดยไม่ลังเล ชายในชุดสูทยืนนิ่งตะโกนสุดเสียง ลูก แต่ช้าเกินไป ฝุ่นฟุ้งไปทั่วอากาศเหล็กเส้นทิ่มทะลุไม้กระดานที่หัก เสียงเงียบลงทันที ไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงเครื่องจักร มีเพียงเสียงหายใจหนักๆของชายในชุดสูท เขาคุกเข่าลงอย่างหมดแรง ใบหน้าเต็มไปด้วยฝุ่นและหยดน้ำตาไหลเป็นทาง เงียบงันปกคลุมไซต์งาน ทุกสายตาจับจ้องไปยังช่องโหว่บนพื้น เสียงฝีเท้าเร่งรีบของคนงานเริ่มดังขึ้น บางคนวิ่งหาบันไดบางคนตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ ชายในชุดสูทยังคุกเข่าอยู่ตรงนั้น มือสั่นระริกำแน่นจนเส้นเลือดปูด แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านล่าง เด็กปลอดภัยเขายังหายใจอยู่ เสียงนั้นทำให้ทั้งไซต์งานสะดุ้ง ชายในชุดสูทลุกพรวดร่างกายสั่นสะท้าน และอีกคนละอีกคนละเขาตะโกนลั่น ช่างคนนั้นยังไม่ลุกขึ้นมาเลย เสียงนั้นแทงใจทุกคน ทีมงานรีบลงไป เงาภายใต้พื้นไม้เผยให้เห็นร่างของสมชาย เขานอนแน่นิ่งเลือดไหลจากศีรษะ แขนของเขายังโอบเด็กชายไว้แน่น แม้ร่างจะหมดสติแต่แขนยังไม่ยอมปล่อย เด็กชายร้องไห้เสียงดัง เขากอดลุงแน่นร่างกายสั่นเทา ลุงลุงตื่นสิ เสียงของเด็กขาดเป็นห้วง หาหะ มือเล็กๆสั่นขณะที่จับใบหน้าที่เต็มไปด้วยเลือดและฝุ่น ชายในชุดสูทค่อยๆเดินลงมา เท้าแต่ละก้าวเหมือนหนักกว่าหินทั้งภูเขา เขามาหยุดอยู่ตรงหน้าทั้งสองคน ใบหน้าของสมชายซีดขาว ดวงตาเขายังลืมอยู่เพียงครึ่งหนึ่ง มีเลือดซึมออกจากมุมปาก แต่สายตายังมองไปที่เด็ก ราวกับกำลังบอกว่าลุงยังอยู่ตรงนี้ ชายในชุดสูทคุกเข่าลงช้า หาหะ เขามองผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่เกือบสละชีวิตเพื่อปกป้องลูกของเขาเอง มือของเขาสั่นเมื่อเอื้อมไปจับมือสมชาย ผมขอโทษ เสียงนั้นเบาราวกระซิบ แววตาที่เคยแข็งกร้าวเริ่มเปลี่ยนเป็นแสงสำนึก เสียงไซเรนของรถพยาบาลเริ่มดังใกล้เข้ามา แสงไฟวูบวาบสะท้อนเงาบนผนังปูน แต่ในใจของชายในชุดสูทไม่มีเสียงอื่นอีกแล้ว มีเพียงคำถามเดียววงเวียนอยู่ในหัว เขาทำแบบนี้ไปทำไมทั้งที่ไม่ใช่ลูกเขา เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามาทุกวินาที ไฟกระพริบสีน้ำเงินและแดงฉาบไล้ไปทั่วโครงเหล็ก เจ้าหน้าที่พยาบาลรีบกรูกันเข้ามา เตียงเปลถูกเข็นผ่านฝุ่นซีเมนต์และเศษไม้ เด็กชายถูกพยุงขึ้นอย่างเบามือ แต่เขาไม่ยอมปล่อยมือจากสมชาย อย่าเอาลุงไปไว้ที่อื่นนะ หนูอยากอยู่กับลุง เสียงสะอื้นของเด็กเต็มไปด้วยความกลัว เจ้าหน้าที่พยายามแยกทั้งสองคนออกจากกันอย่างระมัดระวัง ชายในชุดสูทยืนมองภาพนั้นอย่างนิ่งงัน เขารู้สึกเหมือนกำลังดูครอบครัวที่เขาไม่เคยมีส่วนร่วม สมชายถูกยกขึ้นเตียงอีกเตียงหนึ่ง หน้าของเขาซีดจาง ดวงตาค่อยๆปิดลงช้า หาหะ แต่รอยยิ้มบางๆยังคงอยู่บนใบหน้า รอยยิ้มที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเห็นได้ในช่วงเวลาแบบนี้ ชายในชุดสูทเดินเข้ามาใกล้เด็กชาย เขาคุกเข่าลงช้าๆดวงตาแดงก่ำ พ่อไม่รู้ว่าพ่อหายไปจากชีวิตลูกนานแค่ไหน เขาพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เด็กชายไม่ตอบ เพียงแค่ก้มหน้าน้ำตาหยดลงบนหลังมือเขาเอง ชายในชุดสูทสูดหายใจเข้าลึก แล้วหันไปมองร่างของสมชายที่นอนนิ่งบนเตียง ถ้าคุณรอดออกมาผมจะทำทุกอย่างเพื่อชดใช้ เสียงเขาแน่วแน่ ไม่ใช่เพียงคำพูดปลอบใจ แต่เป็นคำมั่นที่เกิดจากหัวใจของคนที่เคยล้มเหลว ประตูรถพยาบาลปิดลงอย่างแน่นหนา แสงไฟกระพริบพาเสียงหวีดร้องออกไปไกลขึ้นเรื่อย หาหะ ในใจของเด็กชายยังคงเต็มไปด้วยคำถาม แต่สิ่งเดียวที่เขารู้ตอนนี้คือ มือของลุงสมชายแม้จะเย็นลงเรื่อย หาหะ ก็ยังรู้สึกอุ่นกว่าโลกทั้งใบที่เขาเคยอยู่มา ประตูห้องผ่าตัดเปิดออกช้า หาหะ แสงสว่างจากภายในทะลักออกมาสู่โถงรอ พยาบาลคนหนึ่งเดินออกมาพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า เขาปลอดภัยแล้วค่ะ เสียงนั้นดังก้องเข้าไปถึงใจของเด็กชายทันที เขาลุกขึ้นยืนดวงตาเบิกกว้าง จริงเหรอครับลุงสมชายไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม พยาบาลพยักหน้าเบา หาหะ เขายังไม่ฟื้นตอนนี้แต่หัวใจเขาสู้มากอาจจะเพราะเขาอยากได้ยินเสียงหนูอีก เด็กชายปล่อยน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อายใคร เขาหันไปกอดพ่อของเขาไว้แน่น เป็นครั้งแรกที่เขายอมให้พ่อกอดตอบ ชายในชุดสูทโอบลูกไว้แน่บอกหัวใจของเขาอุ่นขึ้นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ไม่ใช่เพราะเขารวย ไม่ใช่เพราะเขามีอำนาจ แต่เพราะเขาเริ่มเข้าใจว่าความผูกพันนั้นซื้อไม่ได้ด้วยเงิน เวลาอีกหลายชั่วโมงผ่านไป จนในที่สุดร่างของสมชายที่นอนนิ่งก็ขยับเบา หาหะ เปลือกตาค่อยๆเปิดขึ้นช้า หาหะ แสงจ้าทำให้เขาหยีตา เสียงเครื่องช่วยหายใจยังคงดังสม่ำเสมอ แต่เสียงที่เขาได้ยินถัดมาทำให้เขาฝืนยิ้มออกมาได้ ลุงลุงตื่นแล้วใช่ไหม เสียงนั้นเบาแต่อบอุ่นเหลือเกิน เขาหันช้าๆมองไปทางต้นเสียง เด็กชายยืนอยู่ข้างเตียง ดวงตาเปียกชื้นแต่มีแววแห่งความหวัง มือเล็กๆเอื้อมมาจับมือเขาเบา หาหะ หนูอยู่นี่นะลุงไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว สมชายพยายามขยับมือบีบตอบ แม้แรงจะมีไม่มาก แต่แค่เพียงสัมผัสนั้นก็เพียงพอ เพียงพอที่จะบอกว่า เขายังมีชีวิตอยู่เพื่อเด็กคนนี้ ชายในชุดสูทยืนเงียบอยู่ปลายเตียง เขามองภาพตรงหน้าภาพของชายผู้ต่ำต้อย ที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาจากความตาย เพื่อเด็กชายที่แท้จริงแล้วควรเป็นลูกของเขาเอง หัวใจเขาหนักอึ้ง ความรู้สึกผิดปะปนกับความสำนึกที่ก่อตัวแน่นในอก ขอบคุณที่คุณไม่ปล่อยเขาไว้คนเดียว เขาพูดเบาๆแต่ชัดเจน สมชายเหลือบตาขึ้นมอง ดวงตาของเขายังอ่อนแรง แต่เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมา ชายในชุดสูทสูดหายใจลึก ก่อนจะเอื้อมหยิบซองเอกสารที่พับไว้ออกมาจากกระเป๋า เขาวางลงบนโต๊ะข้างเตียงช้า หาหะ ในนี้คือเอกสารสิทธิความเป็นบิดาและพินัยกรรมใหม่ทั้งหมด เสียงของเขาสั่นนิด หาหะ ผมโอนทุกอย่างให้ลูกและให้คุณเป็นผู้ปกครองร่วม ห้องเงียบสนิท เด็กชายหันมามองพ่อของเขาดวงตาเบิกกว้าง หนูจะได้อยู่กับลุงตลอดไปใช่ไหม ชายในชุดสูทพยักหน้า ลุงคือคนที่ดูแลลูกในวันที่พ่อไม่อยู่ และตอนนี้พ่ออยากให้ลูกเลือกเองว่าอยากอยู่กับใคร เด็กชายไม่ลังเลแม้แต่น้อย เขาหันกลับไปกอดสมชายแน่น หนูเลือกแล้ว คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบกลางอกชายในชุดสูท แต่เขาฝืนยิ้มออกมา ยิ้มที่ไม่ใช่เพราะชนะ แต่เพราะได้เห็นลูกมีความสุข สมชายพยายามยกมือขึ้นมาแตะแขนของชายในชุดสูท น้ำตาซึมที่หางตาเขา เขาไม่พูดอะไร เพียงแค่สบตาก็เข้าใจกันแล้ว คนหนึ่งคือผู้ให้ชีวิต อีกคนคือผู้ให้หัวใจ และเด็กชายคนนี้คือสายสัมพันธ์ที่เชื่อมทั้งสองคนไว้ด้วยกัน ชายในชุดสูทยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ความเงียบในห้องนั้นเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง สมชายพยายามยิ้มให้เขาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่แค่รู้สึกดี มันคือรอยยิ้มของคนที่รู้ว่าตัวเองได้ทำสิ่งที่ถูกต้อง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความยินดีและการยอมรับ เด็กชายยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาจากแก้ม เขาหันไปมองสมชายและพ่อคนใหม่ แล้วกลับมามองมือของตัวเอง มันเหมือนจะรู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่เชื่อมโยงทั้งหมดนี้ไว้ ลุงสมชายพ่อ เด็กชายพูดเสียงเบา หนูขอบคุณที่ทั้งสองคนดูแลหนู เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความมั่นคง ตอนนี้หนูไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ชายในชุดสูทเอื้อมมือไปจับมือของเด็กชาย เขาไม่พูดอะไรแต่รู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงที่มั่นคงยิ่งขึ้น เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับเลือดหรือสายเลือด แต่มันอยู่ที่การกระทำการเสียสละและการให้โอกาสกันและกัน สมชายพยักหน้าอย่างเบา หาหะ ลูกสบายใจได้เราจะอยู่ด้วยกัน คำพูดนั้นไม่ได้เพียงแค่ทำให้เด็กชายรู้สึกดี มันทำให้ชายในชุดสูทเริ่มเข้าใจในสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่มีเงินมีอำนาจ แต่เขากลับไม่เคยมีความหมายที่แท้จริงในชีวิต จนกระทั่งเขาได้พบสมชายและเด็กชาย คนที่สอนเขาถึงความหมายที่แท้จริงของการเป็นครอบครัว ในที่สุดเขาไม่รู้สึกเพียงแค่เป็นคนที่ร่ำรวย แต่เขารู้สึกว่าเขามีความสุขอย่างแท้จริง ความสุขที่ไม่สามารถวัดค่าได้ด้วยเงิน และชีวิตใหม่ของเขาที่ได้เริ่มต้นด้วยความรักที่แท้จริง ตอนนี้พวกเขาไม่ใช่แค่คนแปลกหน้าในชีวิตของกันและกัน แต่พวกเขาคือครอบครัว และจะไม่แยกจากกันอีกเลย เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนชีวิตของทุกคนเริ่มมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สมชายฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บจนกลับมาทำงานได้ตามปกติ เขาเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้น มีรอยยิ้มบนใบหน้าที่ทุกคนต่างรู้จัก แต่ที่สำคัญที่สุดคือการที่เขากลับมามีลูกชายที่เขาจะดูแลและรักตลอดไป ชายในชุดสูทหรือที่ตอนนี้เด็กชายเรียกว่า พ่อ เขาเริ่มรู้สึกถึงคุณค่าของสิ่งที่ไม่สามารถหามาได้ด้วยเงิน ทุกเช้าเขาตื่นมาพร้อมกับเสียงหัวเราะของเด็กชายที่วิ่งมาเกาะขอบเตียง พ่อคะวันนี้เราจะไปไหนกัน เด็กชายถามด้วยเสียงสดใส พ่อยิ้มตอบและพวกเขาก็เริ่มวันใหม่ด้วยความสุขอย่างเรียบง่าย สมชายสอนเด็กชายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารู้ ทั้งการทำงานก่อสร้างการซ่อมแซมบ้าน ทุกครั้งที่เขาทำอะไรเสร็จ เขาจะหันไปมองเด็กชายที่ยืนมองอยู่ด้วยความสนใจ ลุงพ่อทำไมมันยากขนาดนี้ครับ มันไม่ยากหรอกลูกแค่ต้องทำให้ถูกทาง สมชายตอบด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นเขาไม่ได้สอนแค่เทคนิคการทำงาน แต่ยังสอนให้เด็กชายรู้จักการทำสิ่งต่างๆด้วยใจที่มุ่งมั่น ชายในชุดสูทที่ตอนนี้กลายเป็นพ่อของเด็กชาย ก็พบว่าการเป็นพ่อไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็เต็มใจที่จะเรียนรู้และทำให้ดีที่สุด เพราะเขารู้แล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารัก วันที่สมชายและเด็กชายเดินไปหาพ่อคนใหม่ ทั้งสองคนยิ้มให้กัน มันไม่ใช่แค่ภาพของครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่มันคือเรื่องราวของความรักที่เติบโตและเป็นจริง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ฤดูกาลเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ และในทุกเช้าที่ตะวันขึ้นจากขอบฟ้า เด็กชายเติบโตขึ้นพร้อมกับความรักที่มีให้สมชายและพ่อ การทำงานในแคมป์ก่อสร้างกลายเป็นสิ่งที่เขารัก เพราะมันไม่ใช่แค่การสร้างบ้าน แต่เป็นการสร้างชีวิตใหม่ที่มั่นคงสำหรับทุกคน และทุกวันหยุดเสียงหัวเราะของเขาจะดังก้องในบ้าน เป็นเสียงของความสุขที่ไม่เคยมีมาก่อน สมชายยิ้มด้วยความภาคภูมิใจในตัวเด็กชาย แม้ชีวิตจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันก็เต็มไปด้วยความหมายและความรัก ในทุกๆวันเขามีเหตุผลในการตื่นเช้า เพราะเขารู้ว่ามีคนที่เขารักรออยู่ที่บ้าน ชายในชุดสูทคนเดิม ในวันนี้ไม่ใช่แค่พ่อ แต่เป็นพ่อที่เรียนรู้ถึงความหมายที่แท้จริงของคำว่า ครอบครัว และในตอนนี้ทุกอย่างที่เขาเคยคิดว่ามีค่าที่สุด กลับกลายเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการ เงินและอำนาจไม่สำคัญอีกต่อไป สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนที่อยู่ข้างเขา ความรักของสมชายและเด็กชายคือสิ่งที่เขาได้แสวงหามาตลอดชีวิต และสุดท้ายมันก็เป็นสิ่งที่เขาได้พบแล้ว ไม่มีอะไรที่จะทำให้พวกเขาจากกันได้ พวกเขาได้สร้างบ้านที่ไม่ใช่แค่เพียงโครงสร้างสี่กำแพง แต่เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความรักการยอมรับและการให้โอกาส และบ้านหลังนี้จะไม่ถูกทำลายด้วยอำนาจหรือเงินทอง มันจะอยู่ตลอดไปในความทรงจำของพวกเขา เป็นเรื่องราวที่บอกเราว่าความรักที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เราจะหามันจากภายนอก มันเริ่มจากภายในใจของเราเอง และมันจะนำพาเราไปยังที่ที่เราไม่เคยคิดว่าจะไปถึง เรื่องราวของสมชายและเด็กชายจึงไม่ได้จบลงแค่ที่นี่ มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง และมันจะอยู่ในหัวใจของพวกเขาตลอดไป